โอ้โห สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมที่น่ารักเช่นเคยนะคะ จะพาทุกคนนะคะมาเก็บมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทำซอสมะเขือเทศ เก็บไว้กินได้ทั้งปีเลยนะคะ ตอนนี้แบบสุกเยอะมากเลยค่ะ ขายไม่ทันค่ะ ก็เลยต้องหาวิธีนะคะ ในการถนอมอาหารนะคะ เอาไว้กินทั้งปีนะคะ ก็เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะ ดูสิคะ เยอะมากเลยอ่ะ ผลผลิตมะเขือเทศนะคะ ดีทุกปีเลยนะคะ นี่ค่ะ กินไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ มะเขือเทศพันธุ์ลาฟนะคะ ของน้อยหนาปลูกทุกปีนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคะ คือชอบ ความอร่อยของเขานะคะ รสชาติเขานี่แบบว่าอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยโตค่ะ มันก็จะมีลูกโตมั่ง ลูกเล็กมั่งนะคะ ล็อตแรกของมะเขือเทศเวลาเขาออกเขาจะลูกไม่ค่อยโตนะคะ แต่พอ เขาออกล็อตที่สองนะคะ ลูกเขาจะเริ่มโตค่ะ สดๆจากสวนจ้า เราก็เลือกเอาที่แบบว่าสุกที่สุดเลยนะคะ เขาเริ่มสุกแล้ว พวงนี้ อุ้ย นี่ค่ะ โอ้ โห ดูพวงนี้สิคะ เยอะ โอ้ย โอ้โห หนักมากเลยค่ะ ไม่รู้กี่กิโลนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดมะเขือเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดขั้วให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะเขือเทศนะคะ ไปลวกน้ำร้อนนะคะ คือตอนนี้น้อยหนาต้มน้ำร้อนไว้แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะลวกนะคะ เราก็ ตัดมะเขือเทศนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราหลังจากลวกเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะแบบว่าปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำทุกลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมะเขือเทศนะคะ ลงไปลวกเลยจ้า พอลวกไปแล้วสัก2นาทีนะคะมะเขือเทศเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเนี่ยค่ะเริ่มแบบว่าเปลือกแบบอ่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ ตักไปใส่อีกจานหนึ่งนะคะเพื่อทำการปอกเปลือกของเขาออกแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกมะเขือเทศต่อเลยนะคะเห็นไหมคะทุกคนออกง่ายมากเลย มันจะร้อนหน่อยนะคะตอนนี้ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ คือถ้าเราเอาไปนอกน้ำเย็นเนี่ยมันจะทำให้เย็นแล้วมันจะแบบว่าเปลือกติดกันนะคะเราก็เลยต้องแบบว่าค่อยๆ จับออกแบบนี้นะคะแต่ว่ามันง่ายมากเลยนะคะทุกคนดูสิ เนี่ยค่ะออกง่ายมากเลย เสร็จแล้วเราก็นำไปไว้อีกหนึ่งจานนะคะ แบบไม่มีเปลือกนะคะทุกคน รสชาติจะอร่อยมากกว่านะคะ อร่อยกว่าที่เราทำพร้อมเปลือกนะคะจริงๆแล้วมันก็ทานได้แหละค่ะพร้อมเปลือกน่ะแต่ว่า ถ้าเราเอาเปลือกเขาออกนะคะ เขาจะแบบว่ามีความอร่อย มากขึ้นนะคะ มีความอร่อยมากกว่าค่ะ นะคะ ปอกออกแบบนี้จ้ะ ง่ายเนาะ น่ากิน เดี๋ยวเรามาทำให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่หม้อที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วเราก็นำมาปั่นจ้า ปั่นให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเติมน้ำตาลตามลงไปนะคะความหวานตามใจชอบค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟนะคะด้วยไฟ อ่อนนะคะทุกคนใช้ไฟแบบระดับต่ำสุดนะคะให้เขาเนี่ยค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เรา เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะมะเขือเทศเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะเราก็ ถือว่าเป็นการใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ เคี่ยวมาประมาณสัก1ชั่วโมงไปนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัก ใส่ขวดกันเลยนะคะ เก็บไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตาสีสันน่ากินไหม เอาใส่ขวดเก็บไว้ทำอาหารได้หลายชนิดเลยนะคะ การทำ <coughs> มะเขือเทศ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บใส่ขวดกันเลยจ้า ขวดที่เราตัก เตรียมไว้นะคะ ควรจะเป็นขวดที่มี พัชไลก่อนนะคะ ก็คือทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มะเขือเทศเราจะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ พอปิดฝาแน่นเสร็จแล้วเราก็ คว่ำไว้แบบนี้เลยนะคะ ฝาก็จะแบบว่า อัดลมได้ดีนะคะ คือก็จะปิดแบบสนิทมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คว่ำไว้เลยจ้า น้ำมะเขือเทศสูตรนี้ไม่ใช่สูตรเข้มข้นนะคะทุกคน เป็นสูตรแบบว่าเหมือนเราจะเอามาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าเราสามารถนำไปแปรรูปนะคะ เพื่อทำซอสสปาเกตตี้นะคะ ที่เราชอบอร่อยๆได้ด้วยนะคะ เราก็เลยทำเป็นแบบว่าสูตรเหมือนเครื่องดื่มนะคะ